สวัสดีครับวันนี้มา อธิบายเกี่ยวกับตัวซีลตะเข็บนะครับ ว่าแบบไหนซีลได้แบบไหนซีลไม่ได้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆถามกันมาเยอะบางคนเอาเข้ามาแล้วก็ซีลไม่ได้ บางคนเอาเข้ามา ไม่รู้อธิบายไปไม่ชัดเจนก็อาจจะไม่เข้าใจ อันนี้มาดูกันว่าแบบไหนที่มันซีลไม่ได้คือเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ในส่วนของตัวผ้าเต็นท์ สังเกตไหมครับ ตัวผ้าเต็นท์ตัวนี้มันจะไม่สีมันจะไม่ปกติเลยใช่ไหม สีมันจะเป็นกระดำกระด่างเหมือนเขาเรียกว่าลักษณะสารเคลือบมันเริ่มหลุดนะครับพอเวลาเราซีลไปมันจะเหนียว เวลาจับจะติดมือเลย จะเหนียว เหมือนกันกับตัวนี้ตัวไอไฟชีตตัวเต็นท์ ตัวนี้ยังพอซีลได้นะ เนี่ยผมจับ เห็นได้ยินเสียงไหม นะฮะแต่มันจะติดกัน ไอตัวสารเคลือบมันจะมีสารเคลือบที่เป็นสีเงาๆนะฮะกับอีกด้านหนึ่งจะไม่มีสารเคลือบ จะต่างกัน เห็นไหมด้านที่มีเงาๆเนี่ยครับ มันก็จะ เรียกอะไรมันมันมันจะเริ่มเสื่อมอายุเสื่อมอายุเนี่ย เหนียว จริงๆมันยังไม่ถึงหมดไม่ไม่หมดอายุการใช้งานนะครับ ลักษณะนี้เป็นแบบนี้เกิดจากหนึ่งก็คือเวลาเราไปกางเต็นท์แล้วเก็บมาไม่แห้ง นะครับ สาเหตุที่ซีลหลุดบ่อยคือเก็บแล้วไม่แห้งแล้วไม่ตากนะครับถ้าเหนียวอย่างนี้เราเราจะไม่ซีลให้นะครับ อนาคตจะไม่ซีลแล้วเพราะว่าซีลเข้าเครื่องไปเวลาเข้าเครื่องมันจะติดตรงนี้ เห็นเห็นดำๆนี่ไหมครับเศษดำๆนี่ไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาแคะออกให้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นยางของ ตัวเนี่ยเห็นไหมผมเอาเล็บจิก ยางตัวตัวซีลเนี่ยมันจะมาเข้ามาหมุนพันอะไรในในโลตรงนี้ มันซีลไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้งานแล้วไม่ดูแลรักษาเนี่ย ถึงอายุงานมันสิบปีผมว่าไม่เกินห้าปีก็พังนะครับของทุกอย่างถ้าเราไม่ดูแลรักษานะ ส่วนตัวพวกนี้อืม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วแต่ว่าใช้มาสักสี่ห้าปี ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับถ้าซีลมันยังไม่หลุดเวลาเราดึงนะเห็นไหมสังเกตไหมซีลจะไม่เหมือนกัน เวลาเราดึงไอ้ซีลตัวนี้มันจะลอกมาตัวเคลือบออกมาหมดเลย พอลอกตัวเคลือบออกมาหมดแล้วปุ๊บถ้าเราไม่ซีลทับแต่ไอ้ที่มันลอกออกมาเนี่ยน้ำมันจะรั่วทันทีเลย เนี่ยลักษณะลักษณะลักษณะ คือซีลยังไม่หมดทีเดียว เห็นไหม นะครับ เห็นไหมซีลยังไม่ยังไม่หลุดพอเราลอกออกมาทำไมผมถึงบอกว่าต้องรอให้มันหลุดก่อน ถ้ามันไม่หลุดเนี่ยเราลอกออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ตัวสารเคลือบหลุดออกมาเลย ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกัน อันนี้สีอ่ะผมจะบอกใช้เยอะไม่เยอะดูที่สีอันนี้คือสีเดิม มันหลังคาปิดอยู่อันนี้คือสี สีที่เราตากแดดแล้วมันมันต่างกันเห็นไหม คนละเรื่องกันนะครับ แสดงว่าเนี่ยคือใช้งานเยอะหรือถ้าใช้งานไม่เยอะคือกางทิ้งไว้ นะถ้าไม่ได้กางทิ้งไว้ตัวนี้ต้องเกิน สองถึงสามร้อย คืนนะครับ ขั้นต่ำนะแต่ผ้าก็ยังโอเคอยู่ผ้ายังดีอยู่นะตัวผ้าเต็นท์ยังดีอยู่เปลี่ยนเฉพาะตัว flysheet ได้ถ้า flysheet มันเสื่อม ตัวนี้มันใกล้แล้วแหละดูสภาพนี่ก็คือเหนียวแล้วก็ ใกล้จะขาดแล้วเนี่ยดึงกระชากแรงก็จะขาดแล้วแต่ตัวเต็นท์ยังดีอยู่เพราะว่ามันอยู่ใต้ flysheet เห็นไหมผมก็ซีลให้ปกติ สวยงามปกติ แต่อย่าลืมว่าการซีลเนี่ยมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนของใหม่แล้วนะครับ ของใหม่อาจจะอยู่ได้ สี่ห้า ปีตัวนี้อาจจะอยู่ได้สัก สองปีครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติของใหม่ถ้ารักษาดีอยู่ได้ห้าปีนะ สบายสบายถ้าของเก่าก็อาจจะเหลือสักสองปีรักษาดีๆนะครับส่วนตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นหนึ่ง ที่เห็นไหม ผ้าตัวนี้ ช่องดูดาวเห็นไหมไปหมดแล้วครับเละเทะเลยอันนี้เต็นท์ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะ น่าจะเก็บแล้ว ชื้น คือตามอายุอ่ะตอนนี้ประมาณสี่ถึงห้า ห้าปีได้แล้ว ส่วนผ้าเนี่ยผ้ายังคลิปอยู่เลยไหมครับ ผ้าไม่ได้ใช้เต็นท์แค่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ที่ผมลอกแล้วแต่ยังไม่ได้ซีลรอเข้าคิวซีลวันนี้นะครับ ผ้ายังยังยังกริบอยู่เลยอ่ะ ทุกอย่างสวยงามนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับท่านที่ใช้เต็นท์แล้วก็ต้องระมัดระวัง นะครับคอยดูแลกันให้เยอะๆนะครับแล้วก็ก่อนเข้าหน้าฝนก็คอยตรวจสอบให้เรียบร้อยไม่เช่นนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ตรวจสอบเนี่ยพอถึงเวลาหน้าฝนมันรั่วเราจะเอาเข้ามาซีล ทำไม่ทันครับ อันนี้อยู่ในบ้านนี่คือรอคิวในในในโกดังนู่นอีกข้างหลังอีก เพียบเลยครับ ทำให้ไม่ทันเพราะฉะนั้น ตรวจสอบก่อนใช้งานถ้าใช้งานแล้วชำรุดเสียหายแล้วเข้ามาซีลต้องรอครับ นะครับต้องรอโอเคโอเคครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ